สวัสดีค่ะ ออมสินนะคะ นางสาวธนัชพร หอมขุนทดค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหนึ่งในวิธีการพิสูจน์นะคะ ซึ่งเป็นวิธีพิสูจน์ที่เรียบง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมาที่สุด นั่นก็คือการพิสูจน์แบบ direct proof ค่ะ หรือการพิสูจน์ทางตรง เป็นการพิสูจน์ที่อยู่ในรูปของถ้าจุดๆแล้วจุดๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะสำหรับจำนวนเต็มทุกจำนวน n นิพจน์ n กำลังสองลบ n เป็นจำนวนคู่ เราจะกำหนดให้ n เป็นจำนวนเต็ม พิจารณา n กำลังสองลบ n จะเท่ากับ n คูณ n ลบหนึ่ง ซึ่งเราก็ทราบมาว่าถ้าจำนวนคู่คูณกับจำนวนคี่ก็จะได้จำนวนคู่ และจำนวนคี่คูณกับจำนวนคู่ก็จะได้จำนวนคู่เช่นเดียวกัน ซึ่งเราจะได้ว่าถ้า n เป็นจำนวนคู่และ n ลบหนึ่งเป็นจำนวนคี่ ดังนั้น n คูณกับ n ลบหนึ่งเป็นจำนวนคู่ กรณีที่สองก็คือ n เป็นจำนวนคี่และ n ลบหนึ่งเป็นจำนวนคู่ ดังนั้น n คูณกับ n ลบหนึ่งเป็นจำนวนคู่เช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ว่านิพจน์ n กำลังสองลบ n เป็นจำนวนคู่ค่ะเราก็ขอจบการพิสูจน์แบบ direct proof ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับการพิสูจน์แบบใหม่ๆในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ